สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Peter Watch Review นะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาชมร้านร้านหนึ่งที่สุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นจังหวัดในตัวเมืองนะครับ ก็จะเป็นร้านธานินทร์การแว่นที่ผมชี้อยู่นี้นะฮะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ ร้านธานินทร์การแว่นนะครับ อยู่ถนนวิถีทัศน์นะครับ ก็จะมีธนาคารออมสินนะครับ อยู่ตรงข้ามกับซอยนี้นะครับ เป็นจุดสังเกตเลยนะครับ ตอนนี้มาเดินมาถึงหน้าร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักเจ้าของร้านนิดนึงนะครับ น้องชานะครับ เป็นไงเดี๋ยวให้น้องชาแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
สวัสดีครับ ผมน้องชาญนะครับ ร้านธานินทร์การแว่น ก็คือตอนนี้เนี่ย ผมอายุ 28 ปีก็กลับมา ดูแลธุรกิจ จากครอบครัวต่อ ก็หลักๆ ตอนนี้ก็จะมีทั้งขายนาฬิกา ตัดแว่น ทุกอย่างเกี่ยวกับแว่นตากับนาฬิกาคือครบวงจรทุกอย่างเลยในสุราษฎร์ธานี ซึ่งร้านผมก็เปิดมาประมาณ 60 ปีแล้วตั้งแต่ตระกูล คุณย่าคุณตาทุกอย่าง และตอนนี้ก็คือผมก็มาเป็นรุ่นที่ 3 แล้ว รุ่นที่ 3 แล้ว แล้วก็พยายามที่จะศึกษาอยู่นะตอนนี้ก็คือถามว่าเรารู้ทุกอย่างไหมเราก็ไม่ได้รู้ทุกอย่าง แต่เราก็พยายามที่จะศึกษากับธุรกิจของเรา เริ่มตัดสินใจที่จะมาชอบนาฬิกาชอบแว่นตา ก็เดี๋ยวลองดูจากคลิปวิดีโอก็ได้ครับ ที่พี่เตอร์ทำให้รีวิวให้ครับ
อันนี้เป็นในกลุ่ของน้องชานะครับ ที่มีสะสมไปนะครับ จะมีสังเกตจะเป็นไซโก้นะฮะหลาย ๆ เรือนนะก็จะเป็นรุ่นเก่า แต่ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะมีอนาคต ในตลาดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้น้องชาลองแนะนำนะครับว่ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้างสัก2เรือนแล้วกันนะครับ
นี่คือสิ่งนาฬิกาไซโก้ที่น้องรู้สึกว่ามันมีคุณค่า ซึ่งเป็นรุ่นเก่าๆสักส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่น้องเนี่ยจะเน้นทางตระกูล Monster นะครับ แล้วก็ คือเสน่ห์ของมันเนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละเรือนเนี่ยแรงบันดาลใจ จำนวนการผลิตสายการผลิตทุกอย่างมันแตกต่างกันอ่ะผมยกตัวอย่างหนึ่งรุ่นแล้วกันนะครับ
ครับ
เหมือนตัวนี้ Monster Blue เป็น Limited ในผลิตในปี 05 และ 06 นะครับ ซึ่งความแตกต่างของตัวเนี้ย มันถ้าเป็นสินค้าที่มีป้าย tag หรือว่าดูที่ฝาหลังนะครับ ผมให้ดูนะครับ ฝาหลัง มันจะ มี number การผลิต number ของตัวเรือนและ
ได้เดี๋ยว
จะมีทับปีการผลิตของมันนะครับ 0506 ผลิต กาสายการผลิตปีที่ 05 เนี้ย 2005 เนี้ยจะผลิตอยู่ที่ 999 เรือน 06 ก็ 999 เรือน ซึ่งพอรวมกันแล้วเนี่ย Monster Blue ตัวนี้เนี่ยในตามท้องตลาดทั้งหมดจำนวนเนี่ยจะมีแค่ 1,998 เรือน ซึ่งเสน่ห์ของมันอีกอย่างหนึ่งคือเป็นตัว limited ที่หน้าปัดของมันไม่ออกดอกคำว่า limited edition นะครับ
สังเกตนะครับไม่มี limited edition นะครับรุ่นนี้แต่เป็นรุ่นที่ต้องการในตลาดมากๆเลย
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นความต้องการของนักสะสมหลายๆคนเลยนะครับ และอย่างหนึ่งคือตัวนี้กระจกไม่มีไซคอบนะครับ
ไม่มีไซคอบเห็นสังเกตไหมครับไม่มีไซคอบก็คือตัวเลนส์ขยายกระจกที่ตัววันที่นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่มีนะไม่มี ครับ
ใช่ครับผมก็คือเสน่ห์ของมันก็คือนาฬิกาเก่าๆทุกรุ่นนะครับ ทุกแบรนด์ ถึงวันหนึ่งเนี่ย เวลาของมันจะทำให้ทุกอย่างมันมีคุณค่าของมันเอง
ครับแล้วก็อยากให้น้องแนะนำอีกสักรุ่นหนึ่งครับเป็นรุ่นใหม่ในตลาดที่ตอนนี้ยังพอหาได้นะครับที่คิดว่าอนาคตน่าจะมีด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจจะได้แวะชมที่ร้านดูนะครับสักรุ่นหนึ่งครับ
นะครับ ได้เลยครับเดี๋ยวผมแนะนำเป็นคู่นี้แล้วกันนะครับ
ได้ครับ
ตัวนี้ <coughs> ซึ่งเป็นตัว Save the Ocean รุ่นที่ 7 หรือ Generation ที่ 7 นะครับ ที่ออกมาในตระกูลของ Monster และ Baby Tuna ซึ่งตระกูลนี้เนี่ยแรงบันดาลใจมาจากการอนุรักษ์สัตว์ทั้งนั้นเลย นะครับ เสน่ห์ของมัน 2 รุ่นนี้ก็คือ 1 เลยตรง texture หน้าปัด
หน้าปัดเลย นะ
มันจะมี รอยเท้าของเพนกวิน
ของเพนกวินอยู่
สองฝั่งเลยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยสองรุ่นนี้เนี่ยความแตกต่างมันคือตัวหนึ่งเป็น Body Monster Generation ที่ 4 นะครับ กับ Baby Tuna ซึ่งความเหมาะสมการใช้งานจริงๆเนี่ย Monster เนี่ยเหมือนเราใส่กันเองคือผู้ชาย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงใครที่มีภรรยาหรือแฟนใส่คู่กันจะดูน่ารัก
ครับ น่ารักครับใช่ครับ
ใช่ครับ ถามว่าอนาคต ซึ่งพวกนี้มันเป็น Special Edition มันไม่ได้มีการตอกเลขหรือ number ที่ฝาหลัง มันอยู่ที่การผลิตของบริษัทว่าถ้าการตลาดมันดีเขาสามารถนำกลับมาผลิตใหม่ได้ ซึ่งอนาคตผมมองว่า 2 ตัวนี้เนี่ย ตัวทูน่าเนี่ยไม่เท่าไหร่ Baby Tuna ตัวเนี้ยราคาไม่ได้ดีดขึ้นหรืออะไรเท่าไหร่ เพราะมันเป็นแค่ทรงธรรมดา แต่พอมันเป็นตระกูล Monster เราก็รู้อยู่แล้วกระแสของ Monster เนี่ยมันมาแรง
ครับใช่เลย
อนาคตซึ่งมันอาจจะมีราคาขึ้นมาก็ได้
ครับ
ซึ่งผมก็ไม่สามารถฟันธงได้นะ เราแค่พูดเกริ่นในสิ่งที่เราเห็นในตลาดอยู่แล้ว
ใช่ครับ เหมือนกับ ใช่ครับ
ใช่ครับก็ประมาณนี้
ก็ประมาณ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเรือนที่ทางที่น้องชามีอยู่นะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ลองติดต่อดูนะครับ บางรุ่นก็เป็นรุ่นที่เก่านะแต่ว่าสวยงามอย่างโอเมก้าเลยนี้นะครับ เป็นพวก Speed Master นะครับรวมถึงนี่ฮะอันนี้ตัวนี้ฮะ ที่อยากให้ดูนะครับเป็น Yacht Master ครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับขอบเป็นแพลทินัมนะครับถ้าเกิดใครสนใจเรื่องพวกนี้นะครับ ลองหาดูได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับมันจะมีบอกอยู่แล้วครับว่าตัวเรือนเป็นอะไรแต่ว่าตัวนี้นะฮะเป็น Oyster Steel นะก็คือ Stainless 904L นะครับมีการขัดเงาตรงกลางด้วย นะครับก็ยังสภาพสวยนะครับถ้าใครสนใจลองดูนะ แต่น้องก็จะขายหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> รวมถึงนี้นะครับมีพวกมิโดนะครับพวกนี้ฮะตัวนี้เป็นตัวที่ยอดนิยมในตลาดเหมือนกันนะครับ หลายๆเรือนเลย นี่ครับ Rolex ตัวนี้ครับ Datejust นะครับ ที่เป็น Datejust แบบสาย Jubilee นะครับ อันนี้ก็สวยงามครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงเพื่อนๆถ้าเกิดใครสนใจก็ลองมาดูที่ร้านนี้ดูนะครับ ในร้านนี้นะครับ นอกจากจะมีนาฬิกานะครับ อย่างที่รีวิวให้ดูสั้นๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของเรื่องแว่นตาด้วย ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสายตานะครับ ก็แนะนำมาร้านนี้นะครับที่สุราษฎร์นะครับ เดี๋ยวจะแวะมาที่นี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองให้น้องชานะครับ แนะนำในส่วนของแว่นตาสักนิดนึงนะครับ ว่ามีแบรนด์ไหนที่น่าสนใจนิดนึงครับ
เดี๋ยวผมมาแนะนำในส่วนของแว่นตาสายตากันบ้างนะครับ
นิดนึงนิดนึง
โอเคแบรนด์ในร้านผมเนี่ยมันก็มีหลายแบรนด์แต่ถ้าเป็น top brand ของร้านผมจริงๆเนี่ย เป็นของเยอรมันซึ่งแบรนด์นี้เขาเรียกว่า IC Berlin
นี่นะครับไอเซเบลิน ครับ
IC Berlin หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ
ครับ
กรอบจะเป็น
ข้อดีเป็นยังไงเอ่ย
โอเคข้อดีคือทั้งอันทำจากไทเทเนียม
อืม
ทีนี้ตรงกรอบเนี่ย
ครับ
จะไม่มีน็อตแม้แต่ตัวเดียวนะครับ จะไม่มีน็อต ทุกอย่างเป็นการยึดของตัว ไทเทเนียมด้วยกันเองแต่ทุกอย่างคือสามารถแกะออกมาได้
อืม โอ้ ไม่หักครับดีมากเลย
ใส่เองได้ไม่หักครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะว่า
มันบิดได้เยอะเลยเนาะ
นี่หรือถ้าบางคนกรณีนั่งทับนอนทับใช่ไหมครับผมเทสให้ดู
นี่ครับ เดี๋ยวดูเป็นไงครับ โอ้ อีกทีครับ ไม่มีการหักครับ
ไม่มีการหักครับพับได้ตามปกติ
โอ้ ดีมากเลยครับ ราคาเป็นไงครับ แพงไหมครับ
ราคาพวกนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าวัสดุสิ่งที่คุณได้กับราคามันคู่ควรกันราคาพวกนี้ราคาป้ายอาจจะติดอยู่ที่ประมาณ 20,000
ครับ
แต่ถามว่า คุณตัดเลนส์กับผมผมมีราคาพิเศษส่วนลดพิเศษให้อยู่แล้วยิ่งมาจากช่อง YouTube Channel ของพีเตอร์รับรอง ผมให้ส่วนลดพิเศษแน่นอนครับเรายินดีบริการเน้นบริการหลังการขายนะครับโอเคครับผม
ครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดใครมาผ่านแถวๆสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะครับ ก็ลองแวะที่ร้านธานินทร์การแว่นนี้นะครับ ลองมาดูนาฬิกาที่นี่นะครับ มีหลากหลายรุ่นมากๆนะครับ แล้วรวมถึงท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตา ก็ลองมาติดต่อที่ร้านนี้ดูนะครับ ที่นี่บริการจากใจเลยนะครับ แล้วก็ราคามีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องของเรานะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย